เป็นลำโพงนะครับ <laughs> เป็นลำโพงของโรงเรียนอะไรเนี่ยนะครับนะ Sherman นะครับ เหตุการณ์ก็คือไม่ได้ใช้นานนะครับ ฝุ่นก็เข้าด้วยอะไรด้วยก็ปัดฝุ่นให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ volume ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือลำโพงตัวนี้เนี่ยก็หยุดนานนะไม่ได้ใช้นานอะไรเงี้ยนะครับ ก็หยุดช่วงโรคระบาดนั่นแหละนะครับ ก็ปิดยาวนานเลย แล้วก็มีเนี่ยพวกแบบนี้เข้า แล้วก็รวมไปถึงไอ้พวก volume อะไรต่างๆ พวกนี้ก็จวดๆจัดๆไปแล้วนะครับเนี่ยพวกนี้ นะครับ ก็อยากจะให้ผมเนี่ยดำเนินการเอาออกให้หมดหน่อยเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ย มันก็จวดๆจัดๆนะไอ้พวกอย่างนี้ครับนะ ปัดฝุ่นอะไรงั้นนะครับ แต่ผมก็จะมาพาเพื่อนมาดูว่า เอ๊ะทำไมมันดังดีจังเลยข้างในเนี้ย นะครับ ก็มาดูภายในกันนะครับของรุ่นนี้นะครับ เขาทำสุดยอดมากนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะ <laughs> ตัวนี้นะครับ ดูข้างในนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เครื่องแน่นตึกเลยนะครับนะ ตรงหน้ามิกเนี่ยครับ ยังไม่เห็นภาคขยายนะภาคขยายจะอยู่อีก น่าจะต้องแกะลำโพงออกถึงจะได้เห็นละมั้ง นะครับ โอ้โหนะครับ นี่เก็บไว้นานนะครับ โอ้ยทำมาดีมากเลยนะครับ พวกนี้สายพวกนี้แน่นตึกนะครับ ติดกาวติดอะไรกันกระแทกกันหลุดกันล่อน โอ้โหนะครับ นี่ก็คือในส่วนของ Equalizer นะ เครื่องเล่น MP3 นะครับตรงนี้ โอ้โหครับสุดยอดสุดยอดไม้ก็โอ้ไม้แจ๋วเลยนะครับ ไม่ได้ผุได้ก่อนอะไรเลย แต่ว่าตรงนี้เป็นสนิมเนาะนะครับ เป็นสนิมนะครับตรงนี้ ก็คงจะได้เปลี่ยน volume มานะครับ โอ้ดู IC Echo เลยครับ โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะดังดีนะเนี่ย แบบนี้ ตู้นี้นี่สุดยอดเลยนะครับ ท่านเพื่อนมีแบบนี้นี่แจ๋วเลยนะครับนะ ถ้ามีเครื่องรุ่นนี้อยู่เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเยี่ยมเลยครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย แน่นตึกเลยครับ ก็ เปลี่ยน volume เนาะผมหน้าที่ผมเปลี่ยน volume แค่นั้นนะครับ ตัวนี้มัน ไม่ได้เสียหายในส่วนของภาคขยายไม่นี่เลยนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับไอ้ volume นี่ละนะครับฝุ่นเข้าด้วยอะไรด้วยนะ อายุเขาก็นานนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้ จัดการเปลี่ยน volume ครับ ปัดฝุ่นทำความสะอาดนะครับสลักใหญ่ใจความนะครับ เป็นอย่างนั้นนี่พามาดูนะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆครับ โอ้นะครับเพื่อนๆครับ ผมได้ทำการหมุนน็อตเลยนะครับนะ ตัวนี้หมุนน็อตเลย ตัวนี้ก็เอาออกมาก็จะเปลี่ยน volume ตัวนี้ละ ตัวนี้จะโอ้โหนะครับนะดูนะ นี่เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับนะ อู้ volume เป็นรูปทรงนี้นะครับ รูปทรงนี้ ตัวอื่นก็จะเป็นนี่เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเอาออกมาแบบนี้เลย โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่ เป็นสนิมด้วยอะไรด้วยโอ้โหนะครับ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับตัวไหนจวดๆจัดๆผมก็ดำเนินการนั่นละนะครับ ตามเหตุการณ์เนาะ ไม่ใช่อะไรยุ่งยากหรอกนะครับ หรือเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามิก หลายร่องหน่อยนะครับ ลุ่มโอ้ยนานนะนี่เนาะ นะครับก็จัดไปนะครับแบบนี้แหละครับเพื่อนๆจัดไปจัดไป ผมเปลี่ยน volume ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูภาคขยายกันนะครับเพื่อนๆว่ามันเป็นยังไงบ้างนี่เปลี่ยน volume ก่อนนี่แหละลักษณะนี้แหละ volume ก็เริ่มทำการเปลี่ยน volume นะครับตัวนี้โละเลยก็เนื่องจากว่าเข้าสนิมเยอะนะครับ ตัวอื่นก็พิจารณาในส่วนของ master นะครับตัวไหนจดๆจัดก็พิจารณาไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็มันเป็นแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเปลี่ยนได้หมดแล้วแจ๋วเลยเนี่ย แต่ก็คงจะไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่างบประมาณจะสูงไป มี volume อยู่นี่โอ้โหไม่รู้กี่สิบตัวนะครับ <laughs> นะครับก็พิจารณาเอานะครับเพื่อนครับ ทีนี้นะครับในกรณีที่เราจะต้องไปดูภาคขยายนะครับก็คงจะต้องแกะตัวนี้ออกแล้วก็แกะลำโพงออกนะครับจะได้เห็นภาคขยายที่อยู่ข้างในตู้นะครับเพื่อนครับ ไปดูกันเลยนะทีนี้ แกะปัดฝุ่นด้วยอะไรด้วยนะครับดูภาคขยายเลยนะครับ แกะออกมานะครับ ก็จะเห็นเป็นภาคขยายที่อยู่ข้างในนะครับ หม้อแปลงก็อยู่ข้างในนี้ครับ นะครับเห็นนะเพื่อนนะ ตรงนี้ที่เห็นอยู่นี่คือจุดที่แบตเตอรี่อยู่นะครับเนี่ยตรงนี้ ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ เห็นไหมเห็นไหม รุ่นนี้จะมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับแต่ว่าเครื่องนี้รู้สึกว่าแบตเตอรี่เขาจะ ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาในภาคขยายนะครับตัวนี้ไม่เป็นไรเลยนะครับให้แค่ดูนะครับเป็นภาคขยายเนี่ย ภาคขยายตัวนี้ประกอบไปด้วยนะครับ ในส่วนนี้คือส่วนของแปลงไฟนะครับ แปลงจาก 12 โวลต์นะครับขึ้นเป็น 24 โวลต์นะครับ หม้อแปลงนี้ 24 นะ ถ้าเป็นในส่วนของไฟฟ้าผ่านหม้อแปลงก็ลงมานี่เลยนะครับไม่ต้องผ่านชุดนี้ครับ อันนี้ในกรณีของแบตเตอรี่นะครับ แปลงไฟ switching ขึ้นมา ตัวนี้คือภาคขยายนะครับ สุดยอดมากนะครับ ก็เลยได้กำลังที่สูงขึ้นนะ 2ตัวนี้นะครับคือ IC regulator นะครับ บวก 15 โวลต์ลบ 15 โวลต์นะครับตัวนี้ เอาไปเลี้ยงในส่วนของหน้า mix นะครับ มีแค่นี้นะครับ โอเคนะเพื่อนเห็นแล้วภายในตู้ก็สลับซับซ้อนโอ้โหสุดยอด โอเคครับเจ้าวิเรื่องตาก็เอาออกมาปัดฝุ่นนะครับตัวนี้ก็ดูแลปัดฝุ่นอะไรให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับได้เห็นแล้วข้างในนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาได้ดำเนินการเปลี่ยนพวก volume อะไรต่างๆเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Sherman เครื่องนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับในกรณีที่เปลี่ยน volume ก็โหเยอะเลยนะครับนะ กำนึงว่าไปนะครับ ก็เนี่ยครับนะโอ้โอ้หล่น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 ไป1ตัวนะครับนี่ก็นี่เลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนครับก็สุดยอดแล้วนะครับทำความสะอาดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทั้งในลำโพงแล้วก็ในส่วนของภาคใหญ่ก็ดูแลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คงจะต้องจากไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
กับกูเป็นมา
ในส่วนของเนี่ยครับนะ ATG STD เนี่ยครับถ้ากดเข้าไปนะครับในส่วนนี้นะครับเขาจะมิวเขาจะหรี่เสียงเพลงลงนะในกรณีที่เราพูดใหม่นะครับตัวนี้นะครับ นะ
มาเบิดแล้วสิปึก
โอเคนะครับจากไปครับสวัสดีครับ
กะเขาหลายปานนั้น
โอ้ ว้าว
มันเล่นระบำให้ดู
มีหลายมุมเลยนะ โอ้สุดยอด ว้าว
คิดว่าน่าจะได้สักลูก